สวัสดีครับ ผมชื่ออนุชานะครับ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าเรื่องราวของผมให้เพื่อนๆได้ฟัง ผมก็ไม่เคยคิดเลยนะครับว่าเรื่องราวแบบนี้จะเกิดขึ้นกับผม เธอคนที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่เธอคนนั้นกลับทำให้ผมไม่สามารถที่จะลืมเธอได้ลงเลย มาฟังเรื่องราวของผมกันเลยนะครับ ผมชื่อว่าอนุชา ตอนนี้ผมอายุ สี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่าผมยังไม่แต่งงานครับ พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวและทำงาน อาจเป็นเพราะว่าผมยังไม่เจอผู้หญิงที่ถูกใจ มีเพื่อนร่วมงานมากมายที่เป็นคนโสด แล้วก็คนหน้าตาดี แต่ก็ยังไม่เป็นที่ถูกใจของผมสักคนเลย จนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนๆของผมที่มักไปเที่ยวในสถานที่บริการ เขาก็จะชวนผมไปด้วย ผมก็จะปฏิเสธเพื่อนๆทุกครั้งไม่ไป แต่วันนั้นเป็นยังไงก็ไม่รู้เมื่อเพื่อนรบเร้าให้ผมไป ผมจึงได้ไปณสถานที่บริการแห่งนั้น และก็ทำให้ผมได้พบเธอ เธอชื่อว่ารินดาครับ ลินดาอายุเธอประมาณ สามสิบ ครับ เธอทำงานณสถานที่บริการแห่งนี้ เธอเป็นสาวที่รูปร่างหน้าตาดี และมีอัธยาศัยดี ผมตั้งแต่เจอเธอครั้งแรก ผมก็รู้สึกว่าผมถูกชะตากับเธอ เธอทำให้ผมมีชีวิตชีวา จากที่เคยไม่ได้มองผู้หญิงคนไหน แต่ลินดาเป็นคนแรกที่ทำให้ผมอยากมีใครสักคนที่จะเข้ามาในชีวิต และแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เมื่อผมกับลินดาเรามีอะไรกันแล้ว ในคืนคืนนั้นหลังจากกลับไป ผมก็ไม่สามารถที่จะลืมลินดาได้เลย เป็นเพราะอะไรไม่รู้เพื่อนๆของผมก็ต่างแซวว่าติดอกติดใจอะไรลินดานักหนา มันไม่ใช่แค่เรื่องอย่างว่านะครับ สิ่งที่ผมกับลินดามีให้กัน มันมากกว่านั้น มันมากกว่าความสัมพันธ์ เพียงแค่ชั่วข้ามคืน ผมก็ไม่ปฏิเสธหรอกนะครับว่าความสัมพันธ์ของเรา มันก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกดีกับเธอ แต่สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือความเห็นอกเห็นใจ ผมรู้สึกสงสารและเห็นใจลินดามาก ที่เธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียว แต่ต้องรับภาระทั้งครอบครัว เธอหาเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ เธอก็จะต้องส่งให้ครอบครัว เธอเล่าว่าครอบครัวของเธอยากจน และไม่มีเงิน จนในที่สุดเธอจะต้องมาทำงานแบบนี้ ถึงแม้หลายคนอาจมองว่าเป็นงานไม่ดี แต่มันก็สามารถที่จะเลี้ยงสามชีวิตในครอบครัวของเธอให้มีความสุขและมีอยู่มีกินได้ นั่นแสดงให้เห็นว่าเธอเป็นคนดี เธอบอกว่าเธอก็ไม่ได้อยากทำงานแบบนี้สักเท่าไหร่ แต่ที่ต้องทำเพราะถ้าไม่ทำเธอก็ไม่มีงาน เพราะเธอก็เรียนมาน้อย นั่นก็ทำให้ผมยิ่งเห็นอกเห็นใจเธอมากยิ่งขึ้น เราสองคนพูดคุยกัน แล้วก็ยิ่งถูกคอกันเรื่อยๆ จนในที่สุดผมก็ตัดสินใจว่าผมจะขอเธอแต่งงาน ในท่ามกลางที่ไม่มีใครเห็นด้วย ทั้งพ่อแม่และญาติพี่น้องของผม ต่างคนต่างดูถูกและเหยียดหยามเธอว่าเธอเป็นผู้หญิง ที่ต้อยต่ำ แต่ผมก็ไม่คิดอย่างนั้นครับ คนเรามองกันที่จิตใจ มองกันที่การกระทำมากกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะเคยประกอบอาชีพอย่างไรมาก็ตาม ผมก็ยังรักเธอ รักที่เธอเป็นเธอ รักที่เราพูดกันและก็เข้าใจกัน ไม่ใช่รักเพราะฐานะหรือเกียรติยศเงินทอง นั่นจึงทำให้ผมตัดสินใจที่จะขอเธอแต่งงาน รินดาเธอดีใจมากที่ผมขอเธอแต่งงาน แต่ท่ามกลางความดีใจ เธอก็กลัว กลัวที่ต้องเผชิญ กับคนรอบข้างที่จะรับในตัวเธอไม่ได้ แต่ด้วยความรักกันของเราสองคน เราคิดว่าทุกอย่างมันต้องผ่านพ้นไปได้ แรกๆตอนที่เธอเข้ามาอยู่กับผมใหม่ๆ ก็ต้องปรับตัวกับคนรอบข้างมากมาย แต่ด้วยความที่เธอเป็นคนดี นิสัยดีชอบช่วยเหลือทุกคน และมีน้ำใจต่อคนรอบข้าง จนในที่สุดทุกๆคนก็ค่อยลืมว่าเธอเคยเป็นใคร และก็ทำดีกับเธอ และรักเธอเหมือนอย่างที่ผมรัก นี่แหละครับเรื่องราวของผม กว่าทุกอย่างจะลงตัวได้ก็ต้องผ่านอุปสรรคมากมาย แต่ถ้าหากเรารักใครสักคน แม้ว่าเขาจะเป็นอย่างไร แล้วเรามีใจที่จะปรับตัวเข้าหากัน มีใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เราก็จะสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ และคนในรอบข้างของเราจากที่เคยเห็นต่าง ก็จะเห็นด้วยกับเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ความรักคือสิ่งที่ดีและบริสุทธิ์ หากเรารักใครแล้ว ถ้าเขาเป็นคนดี ถึงแม้เขาจะประกอบอาชีพอะไร ขอแต่เราสองคนมั่นใจ และคิดว่าจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เราก็จงแต่งงาน และยินดีที่จะอยู่ร่วมกับคนคนนั้นตลอดไป ความรักที่ผมมีให้กับลินดานั้น ไม่ใช่เพราะผมมองแค่ว่าเธอรูปร่างหน้าตาสะสวย แต่มากกว่าสิ่งอื่นใด ก็คือความดีของเธอ ความเข้าใจซึ่งกันและกัน เลยทำให้ผมตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเธอ และฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปด้วยกัน